สบายดีสบายดี เอฟ ซี พี่น้องฝั่งลาวสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี พี่ๆคนไทยทุกท่านนะฮะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่กด อ่า ให้กำลังใจบ่าวมิตรนะครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะบ่าวมิตรก็ มีคลิปมาให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะได้รับชม นะว่าทำไมนะพี่น้องเนาะ ว่าทำไมอ่าคนลาวณเวลานี้ทำไมมาทำงานที่ประเทศไทยเยอะเยอะมากที่สุดนะฮะแต่ก่อนไม่เคยเยอะขนาดนี้นะฮะ ก็หนึ่งสาเหตุก็คือเงินเฟ้อเนาะเงินอ่อนค่านะฮะเงินอ่อนค่าค่าแรงถูกที่บ้านบ่าวมิตรนะฮะ มาทำงานที่ประเทศไทยก็เงินได้เงินเดือนเยอะเงินเดือน อ่าที่ประเทศไทยก็เริ่มสตาร์ทที่สี่ร้อยนะฮะสี่ร้อยก็เยอะนะฮะบ้านบ่าวมิตรเยอะนะสี่ร้อยก็ สองแสน สองแสนกว่ากีบสองแสนกว่ากีบนะท่านผู้ชมนะก็ถือว่าเยอะนะบ่าวมิตรเยอะนะ อ่าเงินเดือนที่บ้านบ่าวมิตรนะฮะเดือนหนึ่งก็ เต็มที่สองล้านเต็มที่สองล้านนะสองล้านก็คิดเป็นเงินบาทนะก็สามอ่า สองพัน แปดร้อยบาทนะฮะ สองพันแปดร้อยบาทโอ้โหไม่พอกินนะฮะไม่พอกิน ข้าวของแพงค่าแรงถูกนะบ้านบ่าวมิตรนี่แหละคือคือสาเหตุที่ พนักงานหรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะฮะลาออก อย่างเช่นก็ทหารนะฮะทหารเป็นครูอะไรลาออกมาทำงานที่ประเทศไทยนะฮะท่านผู้ชมนี่แหละก็คือสาเหตุที่ คนลาวเข้ามาทำงานในประเทศไทยเยอะ กว่าแต่ก่อนอีกนะท่านผู้ชมนะไปไปรับชมกับบาเม็ดเลยท่านผู้ชม
ลาวช็อก ข้าราชการแห่ลาออก หนีมาขายแรงงานในไทย ก่อนไปฟังข่าวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องพี่เป็ดกันไว้ด้วยนะคะ ข่าวนี้ถูกรายงานโดยสื่อ เรดิโอฟรีเอเชีย เวอร์ชั่นลาว มีเนื้อหาแปลเป็นไทยได้ประมาณว่า ข้าราชการของลาวทนพิษเงินเฟ้อไม่ไหว แห่กันลาออก เนื่องจากเงินเดือนที่ได้รับไม่พอกิน ซึ่งโดยปกติแล้ว ข้าราชการทั่วไปจะได้รับเงินเดือนประมาณ สอง ล้านกีบต่อเดือน หรือตีเป็นเงินไทยก็แค่ สองพันแปดร้อย บาท แถมที่ว่าจะขึ้นเงินเดือนให้เพื่อชดเชยในส่วนของเงินเฟ้อนั้น ก็เพิ่มให้เพียง หนึ่งแสนห้าหมื่น กีบ หรือแค่ สองร้อยสิบสี่ บาท ทำให้ไม่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้ หลายคนพากันลาออกไปหางานทำยังต่างประเทศ บางคนมีความรู้ความสามารถ มีเงินทุนหน่อยก็ไปทำงานที่เกาหลีใต้ แต่ส่วนใหญ่จะเลือกมาขายแรงงานในประเทศไทย เนื่องจากใกล้บ้านสามารถกลับประเทศลาวได้ในช่วงปีใหม่ ซึ่งจากเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ที่นายทองลุน ศรีสุฤทธิ์ ประธานประเทศลาว ได้ออกมาประกาศว่ารัฐบาลลาวต้องแก้ไขปัญหาเรื่องการอ่อนค่าของเงินกีบ และเงินเฟ้อสูงของลาวให้ได้ภายในหนึ่งเดือนนั้น หลังจากผ่านมาจนครบหนึ่งเดือนแล้ว ก็ยังไม่สามารถแก้ไขอะไรได้สักอย่าง แถมอัตราเงินเฟ้อก็ยังพุ่งต่อไปอีกถึง ยี่สิ สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนับว่ายังเป็นตัวเลขเงินเฟ้อที่สูงต่อเนื่องแบบนี้มาเป็นปีแล้ว ซึ่งนั่นทำให้ชาวบ้านรวมทั้งนักธุรกิจลาว ออกมาบ่นกันยับว่าไม่เห็นจะทำได้อย่างที่พูดเลยสักอย่างเดียว แน่นอนค่ะว่ารัฐบาลลาวย่อมจะรู้แก่ใจในเรื่องนี้อยู่แล้ว ว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะแก้ไขปัญหาทั้งหมดให้จบภายในหนึ่งเดือน มันเหมือนการซื้อเวลาไปเรื่อยๆแค่นั้น อย่างไรก็ดี รัฐบาลลาวยังไม่หมดความพยายามดังกล่าว จึงได้ลองหลายๆวิธี อาทิเช่น วิธีล่าสุดที่เริ่มเปิดแอปพลิเคชันให้สามารถใช้เงินดองของเวียดนาม ใช้จ่ายในลาวผ่านแอปของธนาคารลาวได้เลย โดยไม่ต้องไปเสียเวลาแลกเงินใดๆ และถ้ามองผ่านๆแล้ว เหมือนจะเป็นความพยายามที่จะดึงให้มีการใช้เงินตราต่างประเทศ มาหมุนเวียนในลาวได้สะดวกขึ้น ล่าสุดรัฐบาลลาวถึงขั้นต้องยอมประกาศขึ้นดอกเบี้ยเงินฝากในสกุลเงินกีบจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินฝากในสกุลเงินต่างประเทศจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพื่อสกัดเงินเฟ้อที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจลาวในปัจจุบัน แต่ถ้าย้อนกลับไปดูก่อนหน้านี้จะพบว่าทางการลาวเนี่ยเคยขึ้นดอกเบี้ยเงินฝากแบบนี้มารอบหนึ่งแล้ว ซึ่งก็พิสูจน์ไปแล้วว่าถึงจะขึ้นดอกเบี้ยมากแค่ไหน ก็ยังไม่สามารถหยุดการอ่อนค่าของเงินกีบได้อยู่ดี และนี่อาจเป็นการดิ้นรนอีกครั้งที่ไร้ผลของรัฐบาลลาว ในขณะที่แม่ค้าหรือร้านค้าต่างๆ ที่เคยออกมารณรงค์เซฟเงินกีบ ล่าสุดก็ทยอยปลดป้ายแคมเปญดังกล่าวลง แล้วหันมาขายสินค้าในราคาที่อิงกับต่างประเทศเหมือนเดิมแล้ว โดยอ้างว่าการซื้อขายโดยใช้เงินกีบนั้นเข้าเนื้อ หรือพูดง่ายๆว่าขาดทุนนั่นเอง ส่วนผู้ชมทางบ้านคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ ดักเซเว่นนิว พี่เป็ดหญิงรายงาน
เห็นไหมท่านผู้ชม สำหรับบามิตรนะบามิตรบามิตรมองว่า บ้านบามิตรนะ แก้ปัญหาเงินเฟ้อไม่ได้นะท่านผู้ชม หนึ่ง บามิตร เชื่อ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยแหละแก้ไม่ได้เพราะอะไรเนาะ ข้อไม่มีไม่มีประสบการณ์นะไม่มีประสบการณ์ด้านบริหารนะไม่ไม่ใช่ว่าบามิตรโจมตีนะอันนี้เรื่องจริงไม่มี ด้านบริหารไม่มีกายภาพพอพูดง่ายๆไม่มีกายภาพพอไม่มีฝีมือนะฮะ ยิ่งบริหารยิ่งพวกนี้ยิ่งบริหารไปแล้วยิ่งเจ๊งนะครับเชื่อเลยยิ่งเจ๊งเลยยิ่ง นับเวลานี้บามิตรว่านะบามิตรไปไปมองบ้านบามิตรนะยิ่งถอยหลังลงเหวนะไม่ไม่มีก้าวหน้าเลยนะอันนี้จริงๆนะไม่มีก้าวหน้าเลยนะ แต่ก่อนบามิตรบามิตร ยังจำได้ยังจำความได้แต่ก่อนบามิตรอายุประมาณ เก้าปีสิบปีเนี่ยเริ่มพัฒนาในบ้านบ่าวมิตรเริ่มพัฒนาเริ่มมีถนนหนทางนะจากถนนดินแดงนะทางทางดินแดงใช่ไหม มีเป็นหลุมเป็นบ่อนะก็เริ่มพัฒนาเริ่มมีทาง ลาดยางนะพี่น้อง ลาดยางนะบ่าวมิตรก็เห็นแล้วก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะเริ่มดีขึ้นนะ พอมาสักพักหนึ่งบ่าวมิตร อายุประมาณ ยี่สิบปีเนาะก็อยู่ที่เดิมนะอยู่ที่เดิมแล้วก็ถนนนั่นก็ อยู่ที่เดิมไม่ได้พัฒนาขึ้นมาแล้วก็ ถนนตรงที่ ที่ เขาอ่าเขาเคยทำตั้งแต่บ่าวมิตรอายุแปดเก้ากับแปดเก้าปีสิบปีนี่แหละท่านผู้ชมก็เริ่มเริ่มเป้เพมาแล้วเริ่มเป้เพมาก็ ไม่ไม่มีอะไรดีขึ้นนะยิ่งเงินอ่อนค่ายิ่งเศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้นะแก้ไขไม่ได้หรอกเชื่อผม มีแต่จะเจ๊งนะมีแต่จะเจ๊ง นะฮะท่านผู้ชมอ่ะบ่าวมิตรก็จะไม่พูดเยอะนะฮะเดี๋ยวบ่าวมิตรก็จะไปโดน <laughs> จะจะไปปรับทัศนคติอีกแล้วนะท่านผู้ชมครับนะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะบ่าวมิตรก็อยากจะมา ระบายความในใจนิดนึงนะฮะท่านผู้ชมขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชมให้กำลังใจบ่าวมิตรนะครับขอบคุณครับ